ตอนสมัย J2 พี่เบียร์จีบแม่งเอา MC มาให้ผมขับ
เป็นยังไงมันเป็นยังไงเป็นยังไง
ไอ้สัตว์รถเฮียอะไรไม่รู้ขับโคตรยากเลย
ของจริง
ลงจากดอยสุเทพมาปล่อยไหลมาตลอด แล้วพอไปถึงทางเรียบติดจะตกตลาดหน้าหมอ เราก็ไม่กล้าเบิร์นกลัวชาวบ้านเชียงใหม่เขาด่าจะลงเพจแชร์เชียงใหม่เดี๋ยวเดียวเลยจะเสียคน ผมก็เลยไม่กล้าเบิร์นเบิร์นไม่เบิร์นออกตัวไม่ได้ออกตัวไม่ได้โทรหาสมยศเลสมยศบอกโกเบิร์นไปเลยถ้าไม่เบิร์นออกตัวไม่ได้ กูเบิร์นแม่ง 5,000 ทั้งตลาดแม่งถ่ายคลิปเลย
ดังนะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะงั้นเล่าต่อนะจริงหรือไม่
ไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้ว
ครับ
แล้วเล่าจริงหรือไม่
จริงหรือไม่
เมื่อคืนก็ท่านี้แหละเหี้ย
จริง
ได้แล้วโอเค รบกวนรีเจนซี่ทำลิ้นพังอะไรอย่างเงี้ย
แก๊ปมึงให้ทีมงานเขาดูคน ให้เขากันคนอ่ะ
เปิดงานฮะ S15 จากโอเวอร์ได
ครับ
คันนี้เป็นรถ drift ใช้ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของปาเจโร่ลูบิแคน
สปอนเซอร์ใหญ่ของเรา
แล้วก็รถทำที่ Star Performance นะ
ฮะ
โปรโมทกันเต็มที่ฮะ
ใช่ครับ
สปอนเซอร์ของเราอ๋อ เดี๋ยวเว้ย
ขอลั่นลั่นท่วมท่วม
เกียร์สอง
สาม
เกียร์สองเกียร์สองเองเกียร์สอง เยี่ยม
โอ้โห
ใช้ได้ ถือว่าผ่าน ถือว่าผ่าน
อีกทีได้ป่าวะ ขออีกทีได้ป่ะ
พี่เกียร์ขออีกทีได้ไหม
ขออีกทีได้ป่ะ
คืออยากให้มัน1 2 3เหมือนรถแดกอ่ะถ้าขับไม่ได้จะคู่ขับเอง
พูด ได้เยเตอร์ของจริงว่ะ ใครอยากดูรอบสองตัวมือเลยเร็ว ขอเสียงหน่อย
มันต้องท่วมกว่านี้
ใช่
มันต้องควันเป็นลิ่มและมวลสารของควันจะต้องลอยขึ้นมา
เดี๋ยวก็จะยืนข้างล่างเลย
ไม่กลัวอยู่แล้ว
<laughs> ชอบลมควัน โอ้โห
ปัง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 
ได้หรือเปล่า
ได้
น้ำพอป่ะพี่ก้อง
พอโอเวอร์ไดดิฟทีมจะมาเสียชื่อได้ไงควันแค่นี้แม่งตุ๊บติ๋มพ่อ
<laughs> เจ๊
ต้องงั้นดิ
ต้องยีดิวะพี่
ต้องงั้นดิเปิดให้แม่งปึ้มมับไปเลยเปิดงานปาเกโล ลูบิแคนสตาร์เพอร์ฟอร์แมนซ์ CQ
โอ้โห เดี๋ยวจะเป๊ะเหมือนเดิม
อาจารย์เสกครับเรียนเชิญนะขอชุดใหญ่ไฟหยำฉาครับเมื่อกี้มันน้อยครับชาวเชียงใหม่ตบมือเมาฮะ
ได้
ได้ มาฟังเสียง 2,500 แรงเดี๋ยวรอควันแป๊บหนึ่งพี่คิดเดี๋ยวรอควันแป๊บนึง รอควันแป๊บนึง โอ้โห
โอ้โห
แม่งสวยที่หายอ่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นคือคัน Supra burn ได้ป่ะ เขา secret อ่ะ
ใจถึงแล้วปลาปีเลย
เดี๋ยว
โอเค ใครอยากได้ยินเสียงขอเสียงตบมือให้เฮงการาหน่อยแล้ว
อ่ะ เออ
เอาเว้ย
สุดยอด
เอาเว้ยเอาเว้ยเฮงการามา
เอาเว้ย
เอาอีกเอาอีกพี่คิดโห ยอด โอ้ย
โอ้ย
ขอบคุณครับพี่ครับเดี๋ยว
มีคนเดียวซะด้วย เฮ้ย
ไอ้ แดกเต้นไปหรือเปล่าวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ลูกพี่กูก็เอาอีกเหรอ
แหวกทางเลยนะเอาดิโอ้ยอมได้ไง
เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ
เฮ้ยคนนี้ไม่ยอมอยู่แล้ว
เขาไม่ยอมอยู่แล้วคนนี้กูรู้นิสัยเขาเขายอมอะไรไม่ได้หรอก
แหวกเลยนะคนข้างหน้าแหวกเลยนะ
ข้างหน้าครับแหวกยาวๆเลย ข้างหน้าแหวกยาวๆทีมงานครับตรงไปปลายเลย
ชิดเลยชิดริมเลย
ชิดเลยครับผมจะชาร์จออกไปครับ
อันตรายนะครับอันตราย
เอาอีกแล้ว อ๋อเบรกไม่แน่นพอย้ำเบรกก่อนเปิดสวิตช์ปั๊บ
โอ้โหไม่ติดไม่ติด
ไม่ติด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 เอาที่
ไอ้เชี่ย
ไม่มันจบไม่สวยไง
ไอ้เชี่ย
มันจบไม่สวยไง
เออว่ะ
มันต้องแวะแบบเมื่อกี้
เบรกอยู่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่มันเบรกไม่อยู่อ่ะ
ข้างหน้าระวังนะครับ
ข้างหน้าระวังนะครับ สูงสูง
ต้องคิดว่าเฮียนอนหลับเลย โอ้
เฮ้ยเป็นงานแล้ว
ไม่ใช่
ปัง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 หน่อยปังปังหน่อย
ขอปังปังหน่อยได้ป่ะ เอ้ยคันนี้ burn ได้ เอ้ย
ไหนขอเสียงหน่อยแล้วคุณมีระเบิดปุ้งปังมาขอฟัง
ขอเสียงก่อนขอเสียงก่อน
ขอฟังเสียงปุ้งปังอ่ะ เฮ้ยไม่เอามันไม่บ้ายุตามกูเลย เอาทีมงานอยู่ไหน
ยังไงยังไง
เอาไงเอาน้ำไหมเอาน้ำไหมเอาน้ำไหม
burn ได้ burn ได้เลยเบียร์
พี่ไปเดินหน้าเลยครับน้ำมันอยู่ข้างหน้าพี่เบียร์
เดินหน้านิดนึงพี่ มา
เดินหน้าเลยครับพี่เบียร์ครับเดินหน้าเลยครับ
ยางเส้น20,000นะฮะ
โอเค
แหวกเลยด้านหน้า
ด้านหน้าแหวกเลย
แหวกเลยแหวก
เอาน้ำราดหน่อยน้ำมาลงไปให้แล้วราดหน่อย
ราดหน่อย
เดี๋ยวเฟืองท้ายระเบิดน้ำมาลงไปให้แล้ว
ราดหน่อยราดหน่อยราดหน่อย
มึงแทนที่จะเดินไล่ฝั่งนู้นอ๋อมาไล่ฝั่งนี้
แต่มึงไม่รู้ไงมึงสั่งมาเนี่ย
โอเคฝั่งนู้นเยอะแล้วพี่เบียร์ครับ
ขอควันท่วม
ขอควันท่วมๆนะครับถ้าต้นติ่มไม่ต้อง burn นะฮะ
นี่เลยไงฮะเสียชื่อ Street Dog นะฮะ พี่เบียร์ครับ
โอ้ยตายแล้ว เจ๊ ไม่ต้อง burn ดีกว่ากลับเลยดีกว่าเจ๊มา
เจ๊
เมื่อกี้เกียร์สองไม่เข้า
ใช่
เมื่อกี้เกียร์สองไม่ขออีกทีฮะ
ขออีกที
ขออีกทีเมื่อกี้เกียร์สองไม่เข้าคุณรู้เลย
เดี๋ยวรอควันหายก่อนแป๊บนึง
ครับเจ๊ครับเหม็นครับ เจ๊เห็นไหมครับที่ลอยนี่ไม่ใช่ควันยางนะครับ
อะไรครับ
แบงค์ร้อยแบงค์พันนะครับ เนี่ยครับค่าบุฟเฟ่ลูกค้ากำไรเจ๊ดงเจ๊แดงลอยอยู่นะครับ พี่เบียร์เกียร์สองต้องเข้าได้เลยเมื่อกี้มันไม่ได้มันควันไม่ท่วม
พร้อมยังพร้อมยัง
ยาเกตขออีกทีพี่เบียร์ขออีกที
ขออีกที
ขออีกทีขออีกที
มา
ย้ำเบรกกดสวิตช์ย้ำเบรกปุ๊บใส่เกียร์หนึ่งปั๊บต้องสองให้เข้าพี่ ยุอย่าง สุดยอดยอดยอดตบมือให้เบียร์ไปเลย สุดยอดแม่งโคตรสุดเลยเรียนเชิญนะพอแล้วครับงบประมาณหมด
งบหมดครับ
เบรกติดเบรกติดเบรกติด โดนบอกไปเลยเอาตบมืออีกที
สุดยอดครับ
ไป เฮ้ยเครื่องอะไรวะ
D15 ป่ะ
เฮ้ย D15 เว้ย D15 เว้ยมากันสองคนเว้ยไอ้จอดไอ้ตูนบอกจอดเว้ย
นี่
มีของอะไรบ้างมีของอะไรบ้าง
มีของป่ะ
เฮ้ยเปิดฝาโปร่งนี้จะมีของอยู่อ่ะ
ไม่มี
ให้เขาฟังเสียงหน่อยวะ เขาฟังเสียง D15 หน่อยวะ เขาฟังเสียง โอ้โห โอ้โหอีกทีขอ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 อีกที
มันมีนกด้วยวะ
โอเคพอ พอ จบงานมึงไปซ่อมสายคันเร่งก่อน หย่อนที่หายเลยไปขอบคุณมากฮะเชิญนะขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยเฮียเบิ้ลทีสายไม่อยู่ไง ครับ
อ่ะแหวกทางเลยครับแหวกทางหน่อย
สวยมากครับสามประตูสีขาวขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
มาหน้าเวทีนี่มาหน้าเวทีตรงนั้นใครจะไปเห็นมึงแล้ว
มาตรงนี้ดิ มาขยับมาขยับมา
มาจานแฟนมา
มา
ใครจะไม่ใช่วะมาหน้าเวทีครับมานี่ มานี่ฮะมาฮะมาฮะมาฮะ
มาเลยครับมาตรงตูนเนี่ยตูนโบกให้อยู่
มาเลยครับมาเลยครับ
โอ้โห
เอาล่ะ ไอ้โตเช็คของหน่อยวะ เครื่องอะไรวะ โอ้โห ไอ้จอดไหนขับเครื่องอะไรวะ2 เจโบเพื่อน
ไอ้เหี้ยเกอร์
2เจโบเพื่อน
ไอ้เหี้ยขโมยหรือว่าหุงข้าวนะ
นายจะทำอะไรนายจะ burn หรือว่านายจะ
ยังไง
burn
burn เอา burn
ข้างหน้าลงข้างหน้าลง
เดี๋ยวคณะลง burn burn burn
ข้างหน้าลงเลยครับข้างหน้าลงเลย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 
ทีมงานเชียงใหม่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ข้างหน้าลงเลยครับข้างหน้าลงเลยครับ
หลบนะครับหลบนะครับ
กว้างกว่านั้นอีกกว้างกว่านั้นอีก
ทีมงานเชียงใหม่ช่วยบอกคนหน่อย พอไหม โอเค
มา
เออ ต้องอย่างนี้ดิวะโอ้
ให้ speed ดีปียราชยกสไลด์กลับเลย
<laughs> ไม่ต้องอยู่แล้วเฮีย สุดยอดโอ้โห
สุดยอดนะ
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้โห
ได้แล้วคันต่อไปเรียนเชิญนะ
มา
มาแล้วครับ
ตอนนี้กูให้คันนี้เป็นที่หนึ่งเลยนะ
ใครให้ที่หนึ่ง
อ้าวมึงให้ที่ไหน
กูให้ speed ดีกับปียราชเท่ากัน
เฮ้ย
ลูกพี่กูเฮีย
ไอ้เหี้ยอยู่เป็นนี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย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 
มา เฮ้ย
ด้านหน้าดิฮะด้านหน้าดิฮะ
มาตรงนี้ครับมาตรงนี้
ด้านหน้าดิฮะมาด้านหน้าครับ
มา โอ้ มาตรงตูนเลย
มึงตึ้มตั้มตรงนั้นแล้วกูจะไปเห็นอะไรวะ
มองไม่เห็นหรอกนี่ตรงสายไฟเลย มาเองมาเองมาเอง
เดินหน้ามาครับ
อ๋อต้องวอร์มให้เครื่องมันร้อนเปล่าเอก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 
เอกเดินหน้าเอก
เอกเอกเอกโอ้โห
คุณมีอะไรดีคุณโชว์ให้ผมดูหน่อย
อ่ะฮะ โอ้ โอ้โห โอ้ย
เอี้ย
ไม่แน่นอน
พอแล้วครับพอแล้วพอแล้วตบมือหน่อย
โอเค เอ้ยสุดยอดเชียงใหม่แม่งไม่ธรรมดาว่ะ
ไม่ธรรมดาของดี
ของดีว่ะ
แต่มึงอย่าขับรถคันนี้มาบ้านกูนะ
ทำไมวะ
ดังเหี้ย โอ้ยไฟ
โอเค พอแล้วไฟโอ้โหเฮ้ย
โอ้ยไฟแม่งออกปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยวะต้องดึงมาต้องดึงมา
ดึงเปล่าดึงเปล่า
ดึงท้ายเหรอ
ดึงท้ายไหม
ต้องดึงต้องดึง
ดึงประตูก็ได้นะ ไอ้เหี้ยฮอนด้าจงเจริญไอ้สัตว์
ใช้ได้ใช้ได้
เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอ
ขออีกรอบหนึ่ง
ได้มา
ขออีกรอบหนึ่ง
แม่งกูชอบคนอย่างนี้จริงเลยว่ะ เฮ้ย
ได้ลง
รถบานปลายนะครับเทปหน้าเดี๋ยวรอดูด้วยครับคันนี้ออกรถบานปลาย
ท่านผู้ชมดูกันไปเลยนะครับผมขออนุญาตกลับโรงแรม ถือว่างานประสบความสำเร็จแล้ว
โอเค กูบอกแล้ว Street Dog Fest ไม่ธรรมดา
ไปจังหวัดไหนเละทุกจังหวัด
เละทุกจังหวัด มีจังหวัดไหนจะจ้างเราก็ได้นะครับเดี๋ยวเรามาทำให้
ไม่ต้องดึงทีมงานต้องช่วยกันดึงประตู
ใช่ต้องช่วยกันดึงประตู
ไม่ดึงประตูรถมันอยู่ไม่ได้
ทีมงานเอิร์ธช่วยดึงประตูหน่อย มึง
ถอยอีกถอยอีกครับถอยอีก
ถอยอีกถอยอีก ดึงท้ายก็ได้
พอโอเค
ดึงไหนช่วยดึงท้ายหน่อยแล้ว มานี่แหละมันสนุกตรงนี้ละ อ๋อ ทำด้วยคันนี้
ไอ้กูนี่พ่อเลี้ยง
โอ้
ต้องนะ
ต้องอย่างนี้
อาจารย์ฮะ อาจารย์จะโชว์อะไรจะ burn หรือจะระเบิดฮะอาจารย์ช่วยบอกผมที
เอาไงดี ระเบิดเครื่องเลยไหม ระเบิดเฉยๆเหรอ
ของ สุดยอดตบมือ เซอร์ที่มีเทอร์โบเรียกอีโวทั้งนั้นเลยฮะอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เอาไว้เบิ้ลแล้วเว้ยเบิ้ลเว้ยเบิ้ลเว้ย
ไป เอา โอ้โหเอา
เอาเอง
เอาเอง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 
เอาเอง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 
เอาเอง
เอาเอง
เอาเองเรื่อยๆเลยเรื่อยๆ
เอาเองไม่ไหวก็เลิกเอง มีทุกงานในสัตว์ขวดเนี่ย
ไอ้เหี้ย โอเค
พอครับขอบคุณครับเยี่ยมฮะ ต่อไปโรตารี่ฮะเชิญฮะ เรียวซึเกะฮะ จากอินิเชียลดี
โอ้ย อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง นี่ ทำอะไรดีพี่ทำอะไรดี
เบิ้ลชกเบิ้ล ไฟ เอาอีกที่ไฟยังไม่ออกเลย
โอ้ถังดับเพลิงอยู่ไหนวะ
พี่โทรศัพท์แดง
ไอ้เหี้ยหัวเข่าไหม้วะ
แขนมึงสุกยัง มึงก็รู้ว่าท่อออก มึงแม่งก็สะดุ้งงึ้งงึ้งงึ้ง
ใจแม่งรักชิบหายเลย
ขออีกทีส่งท้ายก่อนขยับรถขอบึ้มสักสองบึ้ม
สุดยอด
ขอบพระคุณครับเชิญนะขอบพระคุณครับ
โอ้